จัดตั้งรัฐบาล 11 พรรค 314 เสียง ไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล พรรคภูมิใจไทย รัฐมนตรีว่าการ 4 กระทรวง พรรคพลังประชารัฐ รัฐมนตรีว่าการ 2 กระทรวง พรรครวมไทยสร้างชาติ รัฐมนตรีว่าการ 2 กระทรวง รัฐมนตรีช่วย 2 ตำแหน่ง ขึ้นค่าแรง 600 บาทภายในปี 2570 เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาท เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ แม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวาทกรรมหรือคำกล่าวหาที่รุนแรงเรารับรู้ความขัดแย้งดังกล่าว ด้วยใจที่เป็นธรรม แถลงการจัดตั้งรัฐบาล 11 พรรค จำนวน 314 เสียง พรรคเพื่อไทย และพรรคการเมืองรวม 11 พรรค จำนวน 314 เสียง ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ทั้งนี้ ได้มีมติร่วมกันเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยต่อรัฐสภา เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา พรรคเพื่อไทยได้ดำเนินการรวบรวมพรรคการเมืองต่างๆเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ดังต่อไปนี้ พรรคภูมิใจไทย จำนวน 71 ที่นั่ง พรรคพลังประชารัฐ จำนวน 40 ที่นั่ง พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน 36 ที่นั่ง พรรคชาติไทยพัฒนา จำนวน 10 ที่นั่ง พรรคประชาชาติ 9 ที่นั่ง และพรรคเพื่อไทย จำนวน 141 ที่นั่ง มีพรรคการเมืองอื่นๆอีก 5 พรรคได้แก่ พรรคชาติพัฒนากล้า 2 ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยรวมพลัง 2 ที่นั่ง พรรคเสรีรวมไทย 1 ที่นั่ง และ พรรคท้องที่ไทย 1 ที่นั่ง พรรคพลังสังคมใหม่ 1 ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ได้เชิญหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค หรือผู้แทนที่ได้รับมอบหมายของแต่ละพรรค มาตกลงเรื่องร่วมมือกันและแบ่งงานกันทำด้วย พรรคภูมิใจไทย ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการ4กระทรวงและ รัฐมนตรีช่วย4ตำแหน่ง พรรคพลังประชารัฐ ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการ2กระทรวง และรัฐมนตรีช่วย2ตำแหน่ง พรรครวมไทยสร้างชาติ ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการ2กระทรวง และรัฐมนตรีช่วย2ตำแหน่ง พรรคชาติไทยพัฒนา ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการ1กระทรวง พรรคประชาชาติทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการ1กระทรวง พรรคเพื่อไทย ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการ8กระทรวง รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รวม9ตำแหน่ง พรรคเพื่อไทยและพรรค ร่วมจัดตั้งรัฐบาล นอกจากจะจัดสรรตำแหน่ง รัฐมนตรีแล้วจะมีการแบ่งงานกันทำ โดยทุกพรรคบรรลุข้อตกลงร่วมกัน จะนำนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่หาเสียงไว้เป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศเช่น กระเป๋าเงินดิจิตอล ที่ดินทำกิน ขึ้นค่าแรง600 บาทภายในปี 2570 เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาท เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ เพิ่มราคาพืชผลการเกษตร แก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กัญชาทางการแพทย์และสุขภาพ และ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ป้องกันและปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบ และยังคงไว้ ในส่วนหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ พรรคร่วมจะนำนโยบาย มาบูรณาการร่วมกัน พร้อมปรับเสริมหรือประสานนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาล ให้เป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด และ จะนำ มาจัดทำเป็นนโยบายร่วมกันเพื่อแถลงต่อรัฐสภาต่อไป ในขณะนี้ ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาสำคัญลำดับแรก ที่จะต้องเร่งแก้ไข เพราะประชาชนเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ สถานการณ์หนี้สินของครัวเรือน ภาคธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางที่ได้รับผลกระทบมาแล้วเป็นเวลานานต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงสร้างและกลไกเพื่อนำไปสู่การสร้างความเชื่อมั่นต่อประเทศให้กลับคืนมาอีกครั้ง พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ตระหนักดีว่า ในสถานการณ์ดังกล่าวเราไม่อาจจะทอดเวลาไปมากกว่านี้ หรือจำนนต่อสถานการณ์ขัดแย้งที่ประเทศและประชาชนตกอยู่ในวงล้อมที่เสียโอกาสไปทุกขณะ การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อประชาชนในสถานการณ์ที่ปัญหาทุกด้านส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องรุนแรง แม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวาทกรรมหรือคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรารับรู้ความขัดแย้งดังกล่าว ด้วยใจที่เป็นธรรม และตั้งใจมุ่งสู่เป้าหมาย ที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง ดังนั้น เป้าหมายหลักในวาระนี้คือการเข้ามาร่วมรับผิดชอบในวาระประเทศและวาระของประชาชน พรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล จะมุ่งมั่นดำเนินการตามนโยบาย ด้วยการแก้ปัญหาให้กับประชาชน และการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นอย่างรวดเร็ว เราต้องเร่งทำเพื่อฟื้นโครงสร้างเศรษฐกิจ กำหนดนโยบายพัฒนามาตรการกลไกเพื่อความมั่นคงทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม เพื่อดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างสร้างสรรค์ พรรคเพื่อไทยมั่นใจว่า ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย ถึงแม้จะมีอดีตพรรคการเมืองในรัฐบาล ที่ผ่านมาร่วมรัฐบาล แต่ทุกพรรคจะร่วมกันทำงานกับพรรคเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพและ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ดังเช่นที่ทุกพรรคการเมืองได้เคยร่วมงานกันมา ตั้งแต่สมัย พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทย